ยังหาไม่เจอเลยเนี่ยตั้งแต่วันนั้นที่พี่ให้ผมทักไปถามมันอะ
ส่วนติ่ง
จนถึงวันนี้ยังหาไม่เจอเลยเนี่ย
ส่วนกูขออ่ะไอ้ที่นี่พอก่อน พักเบรกก่อนเดี๋ยวรอคนนั้นเขาส่งมาส่วนติ่งไอ้เหี้ยอีกจุดหนึ่งเนี่ย มากูขอพูดต่อก่อนนะกูหมั่นปาก กูก็พูดไปแล้วนะก็ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำมาหาแดกฮาว อยากมีเพราะว่าเวลาคนกดไลค์เวลาโพสต์อ่ะมันประมาณ 2-3 พันไงพอมามีประเด็นปุ๊บแม่งหลักเกือบหมื่นเว้ยแม่งเอาหน่อยเดเอาหน่อยเด ไอ้เหี้ยไอ้นี่ก็เป็นโรคเหมือนกัน คล้ายๆกันมึงลองสังเกตดูดิเป็นโรคที่แบบว่ายอมรับในความแบบดังตัวเองไม่ได้มันก็เลยอยู่ด้วยกันได้ไง
ไม่กูถึงโพสต์ไงกูถึงคิดไงว่าไอ้โพสต์แล้วลบเนี่ยมันต้องเป็นคนกี่บุคลิกไว้การโพสต์แล้วลบโพสต์แล้วลบเนี่ย
เนี่ย ใช่
กูงงจริงนะว่ามันต้องเป็นแบบไหนมันถึงจะต้อง
มันมี
นึกออกไหมคนโพสต์แล้วลบมัน
เขาขาย ไบโพล่าพี่อย่างเงี้ย
มันคือต้องเรียกว่าอะไรวะเอาจริง กูก็ไม่รู้ไงเพราะว่า
ต้องถามคนดูต้องถามคนดู ไอ้โพสต์แล้วลบมันหมายความว่าไงครับคนดู
บางทีก็โพสต์เหมือนแบบคิดได้แล้วก็ลบแล้วก็โพสต์ใหม่อ่ะ
ใครฝัดแบนออกไปเลยน้อง
แล้วเป็นเหมือนกันเลยนะสองคนอ่ะ
มันคือบุคลิกแบบไหนวะความกูอยากแค่รู้เฉยๆว่ามันเป็นยังไง
และอีกอย่างหนึ่งกูลืมเล่า พี่ตา ไอ้จุดๆอ่ะ มันเป็นเฮียอะไรกับผมมันชอบเอารูปผมไปลงเพจมันเนี่ยพี่ดูดิผมไม่ได้ทำอะไรให้มัน
ไอผิดก็คือที่กำลังเรามีปัญหาอยู่อ่ะคือมันก็มาบอกเราตอนนี้มันโดนด่าถูกไหมล่ะ
ผมทักไปบอกมัน ใช่ที่มันโดนไอ้นี่ด่าพี่ชายมันเนี่ย มันอยู่ด้วยกันเนี่ยมันเป็นโรคคล้ายๆกัน
มันก็ยังโดนด่าเลย
ผมก็บอกแล้วว่าไอ้เหี้ยตัวไอ้สองตัวเหี้ยนี่น่าจะมีอะไรคล้ายๆกันแน่นอนเลย โพสต์แล้วก็ลบโพสต์แล้วก็ลบ และอีกอย่างอ่ะกระแดะ อย่างมาติด พอมาติดปุ๊บ ติ่งรับไม่ได้อีก ฮาว อยากมีบท เดี๋ยวกูเขียนบทใหม่ให้แล้วกันเนี่ย เรื่องนี้มีอยู่ว่าไปหาหมอ
นี่แหละ มีขอแบบนี้ทุกวันบอกน้องๆฟังทั้งสองก็บอกน้องกับพี่ทั้งสองคนขอแบบนี้ทุกวันนะสนุก
สนุกมาก
จริงกูก็สนุก
กูก็สนุกนะ
คืองั้นกูก็ไม่นั่งคุยกันอยู่สองคน อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละสนุกดี
อยู่คนดูอบอุ่นใจทัวร์ลุงลีอยู่อย่างเงี้ยอบอุ่นใจกว่า
อย่าขอทุกวัน ขอทุกวันนะ
ไอ้นี่ฮาวอยากมีบท เวลามึงถ่ายอะไรอ่ะมึงฟังกูนะ มึงจะไปเทียบกับเขาอ่ะรัศมีอ่ะเขาก็มึงมิดอยู่แล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหมหนึ่ง MV กูจะบอกเลยและไอ้เปียกอันที่สองคือการแต่งอะไรน้อง เปียก
ครับ
ที่สองคืออ่ะที่หนึ่ง MV แล้วที่มันสู้เขาไม่ได้ที่สองคืออะไร
เคยเจอยังเจขับฟี
เรื่องคน
ไม่ใช่แต่งตัว
โน่แดง
อ๋อแต่งตัวพี่นับด้วยเหรอ
นับเด้บ่งบอกเด้เฮียแรปเปอร์เฮียอะไรเป็นอย่างนั้น
ไม่เขาเรียกว่าแรปเปอร์ประหยัด แรปเปอร์ประหยัดพี่ไม่รู้จักเหรอ
โอ้ยเฮียคุยถึงมาแล้วสเลด
เอาง่ายคือมันลงทุนขนาดไหนอะคือแม่งเดิมแม่งคือมันมี MV เพลงหนึ่งเว้ยไม่รู้ว่าเพลงอะไรคือผมเคยไปดูอยู่มันมี MV เพลงหนึ่งอะ
แม่งพูดถึงชื่อมันสเลดออกเฉยเลยสัส
แม่งเดินออกมาจากหน้าบ้านอะเดินออกมาจากหน้าบ้านอะถ่ายมีหน้าบ้านอะ แค่เดินถ่ายอะ ลงทุนจัด พี่ลองไปดูดิ
ก็มึงจะไปลงทุนได้ยังไงเฮียคอนเสิร์ตมันก็บ่งบอกอยู่แล้วไอ้เฮีย
คอนเสิร์ตนะผมบอกเลยนะไอคอนเสิร์ตล่าสุดใน TikTok อะผมพูดตรงๆเลยคนอะอยากออกชิบหายจะออกไม่ได้เพราะอะไรอะคือทางออกแม่งเล็ก
อืม
แล้วแบบคนแม่งแน่นเอาพี่ลองดูดิลองแม่งดูดิแบบยืนแบบแต่ละคนหน้าเจือนเลยผมสาบานเลยพี่ลองมาดูเลย
โอ้เขาเห็นแล้วเว้ย เออเขา มันเอาไอ้แค่เขาร้องไม่ได้อะมาตาม feel อยู่แล้วอะ เห็นป่ะ ที่คนบอกว่าผมบอกว่าไว้ก่อนนะคือมันตาม feel จริงๆเว้ยคนไปฟังเพลงอะ อันไหนมันร้องได้และมันเต้นได้มันก็จะทำมันปฏิกิริยาคนอะมันก็จะเต้นอ่ะอย่างเพลงท่าทองซาวมันรู้กันอยู่แล้วถูกปะล่ะคนมันสนุกอ่ะมันเล่นเต้นได้ร้องได้เพลงไอ้นี่ได้ แต่อันนี้แม่งเงียบกิ๊บอย่างกระป่าช้าไอ้เฮียกูอยากเอาเสียงอีกาเข้ามาว่ะไอ้เฮีย แล้วบางคนนะเอ้ยผมไปไม่ใช่แล้วผมไปเจอไอ้บางคนนะแต่ผมไม่พูดนะ มีคนส่งมาให้ดูเหมือนกัน ไปร้องคอนเสิร์ตไปร้องแนวล็อกอีกโอ้โหไอ้นี่หนักกว่าอีกนะไอ้นี่หนักกว่านั้นอีก ไอ้นั้นคนยังเยอะไปร้องแนวล็อกเขาเดินหนีเลย แนวไหนนี่กูมาฟังแนวไหนนี่ ไอ้เฮียจะให้กูไปฟังแนวนั้นกูฟังเพลงแนวนี้ดีกว่านี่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 
แม่งไอ้เหี้ยแม่งขนาดไม่ฟังเพลงแม่งก็ผิดอีก แม่งอารมณ์เหมือนเป็นเหมือนเป็นมนุษย์ลุงอะ
เอ้าถูกน้องชายเลิฟ เออจริงนะ
แบบมนุษย์ลุงอะเหมือนพี่อยู่ข้างบ้านมันอะทำอะไรไม่ถูกใจแม่งไม่พอใจแม่งก็แบบ
เออ
จำแล่มอะ
จริง
ไอ้เหี้ยแค่บอกไว้ก่อนไว้ก่อนควรติดเรื่องเฉย
ก็เหมือนถ้าใจไม่ฟังเพลงมันฟังเพลงนี้ดีกว่า มันจริงนะ เพลงนี้แม่งแบบ เออกูฟังเพลงพิเศษดีกว่า ฟังโอเดเพื่อนเอ๋ยว่ะ ผลงานเลย
ในแนวอ่ะ
เออยกเว้นแนวมันนะแนวลงแนวล็อกอะ ล็อกล็อกเฮียอะไรของมึงก็ไม่รู้
พี่ตาพี่เปิดใหม่ดิพี่เปิดไอ้นั่นใหม่ดิไอ้ที่มันร้องเพลงอะแล้วไม่มีคนเลยเนี่ยใน TikTok อะ ก็พี่ลองเปิดเพื่อให้ผมดูใหม่ได้ปะ
ได้ได้ลองได้ได้ได้
คือผมเดี๋ยวผมคือบางคนอาจจะไม่เข้าใจไงว่าแบบว่าคือคนที่ยืนตรงนั้นน่ะจะแบบอารมณ์เป็นไงเดี๋ยวผม
ชอบ อ่าอ่า
ให้ดูอ่ะพี่เปิดนั้นนะผมไม่ได้ให้ดู
อ่าอ่า
อารมณ์ไหนพี่เปิดยัง
แป๊บนึง
คนดูประมาณ50-60 คนอะที่ยืนอยู่นั้นอะคงแบบคิดในหัวเดียวกันอะ
เอ้ยร้อยอยู่ร้อยอยู่น้องเป็นร้อยอยู่
เป็นร้อยเหรอ
เออร้อยอยู่
เนี่ยที่ผมจะสื่อก็คือว่าคนตรงนั้นที่แบบว่าหัวเดียวกันอะที่คิดเดียวกันน่าจะอารมณ์ประมาณนั้นพี่เปิดคลิปยัง
อ่ะเปิดละให้เปิดเลยไหม
เปิดแล้วใช่ไหมเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
อ่าโอเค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 แป๊บนึง
เนี่ยผมมองว่าถ้า100 กว่าคนอะมันน่าจะเป็นอย่างเงี้ยพี่
นะ
100 กว่าคนอะแต่ไม่สามารถพูดได้ที่เข้าใจว่าไม่สามารถทำอะไรได้อะ
ขอมาดิน้อง
เอ้ยเสียงอะไรอ่ะ
คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตพี่เขา
เหี้ยไว้ก่อนเลยแค่อย่างนี้ไว้ก่อนเลย
แม่ง
จี้โดนจุดจัด
อยากจะออกแล้วแต่ทำอะไรไม่ได้เฮีย แม่งแน่นจัดคน
เหี้ยเอ้ยกูละงงกับมันชิบหายเลยเห็นคนอื่นไปได้ดีแทนที่จะดีใจด้วยไอ้เหี้ย นี่อีกคลิปนึงเนี่ยมึงดูดิมึงดูดิมึงดูนี่ ดูนี่อันนี้มันกว่า อย่างมันอะ เพื่อนฟังออกไหม
แล้วก็เขายังหนักกันในพวกคุณดูแฟร์ต่อให้เจมึงเอาที่ของครูเจพวกมึง
ดูดิ
ไหน
ดูว่าได้มาอยู่เซ่พวกมึงหัดมันก็มา
อะไรนี่
นี่
เอาไปแล้วทุกคนจะสอบให้กลายเป็นฮีโร่กระเพาะเปลือกไม่เป็นอีโก้ถ้าไม่รวยก็มันหลับแล้วเธอไปบอกว่ามันจะซีโร่คราวที่แล้วกูก็บอกว่าอยู่ทนโทษเศษเลือดมันยังแดงแค่อยู่บนโลกแฟนคลับผมก็พูดเรียนกับเสียโป้นั่นไม่เฮียอะไรแต่ว่าสมองเป็นค่าเฉลี่ยโง่นั่งชมไม่รู้สึกอะไรกับหลาเกียรติสังคม
อะไรเลย ไม่บ่ายใครมันไม่บ่ายใคร
เรียนหนาดิ้นรนแต่จะไม่ได้ส่งสักและกระสาพอมีเงินก็เลยเธอสามารถขัดและภาษา
ลองไม่รู้เรื่องอะลองชิบหายเลยเฮีย
ลั่นลงหูฝังใน
ขยันร้องด้วยนะ
เข้าใจโลกเข้าใจเรื่องบนกับที่ในอากาศธรรมชาติเดียว
แนวไหนเนี่ยเฮีย
เลือดเลือดแต่พอรับแล้วมันไหลหลักมันไม้ซีกลอกลายมาจากไม้สักทำให้คนฟังเพื่อนเพื่อนเขาต้องใส่จัก
ทำไมไม่เห็นถ่ายวนดูบ้างวะที่แบบว่าเขามาดูงานไหนเฮียกูอยากเห็นแบบเมื่อกี้
นี่ขนาดไม่ใช่คนมันคงแค่ใจสักส่วนจะไม่ไปเรียนหนังสือให้จบแกล้งทำเป็นบ้าไอ้ยื่นหน้าไม่ตก
ดูไอ้นี่เมนเดียคนชื่อแม็กเนี่ยเมนเนี่ย โอ้
มันเข้ากันไหมนี่ลองดูคอมเมนต์นะ
มึงอีเจ้แต่มึงเรียนไหมหมดแต่ก็วันใช่ซีเรียสที่กูให้กด
ผมรู้สึกว่ามันไปอีกแนว <laughs> ไปในเพลงอีกแนวแล้วโอ้โห ดีป่ะ อะไรเนี่ย ไปหาคนเต้นเต็มเลยน้องดูดิ
โอ้โห เขาทำอะไรอ่ะเขาถ่ายไปทำไมอ่ะ
เต้นเนี่ย
โยกขาเบาๆเอาฟิวโยกขาเบาๆเอาฟิว
ถ่าย เหมือนแบบเต้นอาราบิกอะพี่เหมือนเพลงแม่งเต้นอาราบิกอะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ดูกล้องดิกล้องอยากจะโยกนะแต่โยกไม่สุด
เออ ลงทุนด้วย เวลาถ่ายหาเพลงแบบมันเป็นตะลงตลาดเด้งไอ้เหี้ย เขาจะได้ฟังเขาเข้าถึงกันทุกคนเนี่ยอย่างเพลงอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เนี่ยผมชอบเพลงนี้ว่ะเหี้ยแบบ อย่างแนวเนี้ยผมชอบฟังแนวเนี้ย แบบไม่ต้องมี MV แบบ190 ล้านวิวอะ ไปไหนก็ฟังอะบนรถอะไรผมเปิดฟังหมดอะ จริงอะ เดี๋ยวโหวตกันดีกว่า โหวตดีกว่านี่
แต่ว่าบอกเขาด้วยนะบอกทั้งน้องทั้งพี่นะว่าอย่างนี้ยาวๆขอฟังอาทิตย์หนึ่งก็ได้อะ ขอโพสเรื่อยๆนะอย่าหยุดนะ
นี่
ยาวเลยยาวกันไปนนเนียสุดเสียกันไปเลย
นี่เดี๋ยวให้เริ่มโหวตเดี๋ยวเนี่ยมาตรฐานคนโหวตจะบ่งบอกเองว่าเพลงคนไหนที่ได้ top หนึ่ง บ่งบอก top หนึ่ง top สอง top สาม top สี่ มึงดูเลยผมให้เวลาแค่ประมาณ อีก2 นาทีเนี่ยให้ทุกคนโหวตเลย จริงๆนะ แม่งบ่งบอกแม่งอยู่คนละชาติอยู่คนละชั้นเลย ทุกคนเห็นโหวตไหมครับ ทุกคนเห็นโหวตไหม
ด้วย
ทุกคนเห็นโหวตไหม แม่งบ่งบอกได้แล้วว่า ไอ้เหี้ยมึงแบบ
ผมบอกได้แล้วว่าควรพอได้แล้วอ่ะไอ้นั่น
แม่งคนละชาติเลยน้อง เมื่อเพลงนี้มันตอบโจทย์เลย
ตอบเลยนะเพื่อน
ตอบโจทย์
ตก
เนี่ยเพลงเนี้ย ชอบมาก อันนี้ดู นี่ผมปิดโหวตให้ดูสิ ดูสิ เพราะฉะนั้นแล้วมึงพิจารณาตัวมึงนะครับไปทำผลงานของมึงให้ดี ดีกว่าปากหรือว่าที่มึงทำอยู่เนี่ย ชอบ พอจี้เส้นน่ะโดนเส้นร้อน เป็นกุ้งเลย เหมือนกุ้งเต้นอ่ะเวลากูไปสั่งกินอ่ะเวลาคั่วพริกคั่วเกลืออะไรอย่างเงี้ยสะดิดสะดิ้งออกจากถ้วย เอาจริงนะวงการแรปเปอร์หรืออะไรหรือว่าวงการสตรีมเมอร์ให้เด็กรุ่นใหม่เขาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ไอโล้นตอเหลได้เดือน 80,000
ช่างแม่งนะครับ เอาจริงนะเด็กรุ่นใหม่โตมาเขาเราต้องยินดีเขาถูกไหม
ไม่เอาจริงมึงฟังนะสิ่งที่เราทำกับเจเจอ่ะนั่นคือการยินดีแล้วนะ นั่นคือการเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ยินดีกับน้องกับเด็กนะ จากที่มึงก็เห็นคลิปกูแล้วนี่ว่าเราสองคนยินดีกับน้องมาขนาดไหนแล้ว
โหนกระแส
support ขนาดไหนอ่ะ
เดี๋ยวเขา
สั่งสอนขนาดไหน
เกม
ให้เงินขนาดไหน
พี่คิงพี่มาลี
กูยังไม่หาเหตุผลไม่เจอเลยว่ามันด่าพวกเราได้ยังไง
ตอนนี้
มึงเชื่อว่ากูนอนคิดตลอดนะว่า
คนนึงกำลังเล่นบทเหยื่อ
ไปทำเหี้ยอะไรให้มันวะ
เพศ
กูไปทำเหี้ยอะไรให้มันวะกูงงกับมันชิบหายแล้วเอาจริงกูนอนคิดนะว่า เฮ้ยกูสั่งสอนเด็กคนหนึ่งได้ดีมากๆแล้วนะ
อย่าไปสนใจพวกนี้เจอตัวจริงติ๋ม
ใน
อืม
จัดเลย
รูปแบบผู้ใหญ่คนหนึ่งที่
ใช่
ผมมั่นใจว่าในชีวิตมันไม่มีใครอดทนเท่าผมอะ ตั้งแต่มันเคยเจอมาในชีวิตมันไม่มีใครสั่งสอนมันดีเท่าผมอะ
คนอ่านหล่อมาก
ผมให้ยันโคตรพ่อโคตรแม่มันด้วยนะผมพูดตรงๆสุดๆแล้วอะเนี่ยเด็กกำลังขึ้นผมยินดีนะ
อืม
แล้วก็ support ด้วยต้องดูดิ ยังงงเลย
เราต้อง
คนอ่านหล่อ
ว่า
ก็กูบอกไง
จัง
กูยังงงเลยว่ามันทำไมกูไปทำอะไรให้มันกูแบบ
เพื่อนก็
หาความคิดไม่ออก
ไม่พี่ไม่ซื้อเบนซ์ให้มันเปล่า
ไม่ใช่เอาแค่กูพูดตรงๆกับมึงตรงๆเลยนะเพื่อน
สวัสดีลูกยายลอง
มึงไม่ซื้อเบนซ์ให้มัน มันเคยพูดกับกูว่ามันอยากได้เบนซ์
เอามึงก็ทำงานสิวะไอ้เหี้ยไม่ก็ไม่ได้บอกกับมึงในแชทกูมันก็มีกูก็บอกมันว่ากูก็
เออ
ถ้าพี่อินเพลงลิเกอันนี้แม่งเพลงอีแซว
พามันรวยไม่ได้นะ แต่กู สามารถชี้ช่องทางกูสามารถสั่งสอนให้มึงไปทางในทางที่ดีได้กูไม่มีคำไหนที่จะบอกกูพูดกูพิมพ์ว่ากูไม่สามารถพามึงรวยได้เป็น10 รอบ
อืม
แต่กูสามารถพาไปมึงไปในทางที่ดีได้
เพลงดิสเวลาฟังต้องมาคอยนั่งแปล
อืม
แล้วก็กูสามารถทำให้มึงอยู่มีกินมีใช้ได้แต่จะรวยไหมขึ้นอยู่
เนื้อหาส่วนเพลงเอนเตอร์เทนคน ไว้ก่อนเลยจะโยก
ยม
กับมึง
ยังไงก่อน
ถูก
80,000 บาทอะมีกินมีใช้นะ
อืม
กูเองโดไป
บอกให้ มีกินมีใช้
อืม
เกือบหมื่น
มีศักดิ์ศรี
อืม
เพราะอยากสนับสนุนคนที่ให้เสียงหัวเราะกู
พร้อมกันนะบอกให้ มันไม่เยอะมันไม่น้อยนะ
ส่วนพวกติ่งนุ้ยมีตังถึง 30 บาท
แต่จะรวยไหมอะมึงก็ต้องทำตัวมึงเองสิ ไอ้เหี้ย
แอบสงสารนุ้ยนะติ่งพักดีแต่เสือกจนไม่งั้นแม่งรวยไปละอีก
โอ้โหเจ donate ลุงลีเต็มบบเด้ อืม
ก็ดูนะคนในชีวิตอะลองไปดูคลิปกูเอาอะ
เข้าใจได้ครับ
คนที่อยู่ในชีวิตมันอยู่อะ
ตาเด็กกับมึงต้องฟังเอื้อนเพื่อนเน้นโยก
ถ้ามึงดีไม่ได้เท่ากูอะ มึงก็ตามนั้นแหละ
ถูกใจแว้นตลาดล่าง
อืม
โอ้ย
ถูกใจเป็นตลาดครับผมตลาดล่างก็ผมชอบ
เตรียมตัวโดน
ไอ้เคสเป็นไรอ่ะ
เออ
P9D ดิสยังพี่แมงเอาพี่แน่
ตลาดล่างหรืออะไรมันทำให้กูแบบเป็นอย่างนี้กูก็ชอบกูชอบในสิ่งที่กูชอบอ่ะ อืมทุกคนอ่ะชอบในสิ่งที่ตัวเองเป็นอ่ะไม่มีต้องมีให้มีใครกำหนดชีวิตตัวเองอ่ะถูกป่ะ เออ มึงชอบเหรอมีคนกำหนดชีวิตให้มึงอ่ะ ไม่มีใครชอบหรอกครับ ถูกไหม ตลาดล่างแล้วไงวะเฮียกูถามหน่อยดิ มึงดูออกเหรอตลาดล่างตลาดบนเป็นยังไงอ่ะมึงรู้เหรอ ตลาดบนไปทางไหนอ่ะบนฟ้านะ กูก็เห็นตลาดล่างก็เห็นขายของอยู่ตามบ้านตามอะไรเต็มเลยตลาดบนไปทางไหน กูจะไป ทางไหนเหรอ ตอบกูได้ไหม คนที่บอกอ่ะตลาดล่างกับตลาดบนอ่ะ บนไหนอ่ะบนหัวพ่อมึงเนี่ยเดี๋ยวกูเตะเดี๋ยวเหี้ย
โธ่
เย็ดแม่มาบอกตะลงตลาดล่าง ไอ้ซัด เดี๋ยวกูทิมบ้องเนี่ย ที่เขาไม่อยากโต้ตบเถียงก็เออตามนั้นแหละเออก็จริงว่ะเป็นเกมของมันจริงๆว่าเราไปเข้าเกมของมันหรือเปล่าอ่ะที่ไปโพสอะไรหนึ่ง
นี่แหละกูชอบนี่แหละกูชอบ
เออ
นี่กูก็พูดนี่ไงว่ากูขออีกหน่อยขออีกนิดนึง
แต่ไม่เป็นไรถ้ายังอมไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวกูเอง กูนี่แหละเดี๋ยวกูเต็มระบบกับมึงเองไง
ใช่นี่แหละนี่แหละนี่แหละชอบ
ใช่
กูก็บอกว่ากูก็ชอบกูก็เลี้ยงอ่ะมึงเห็นช่องพวกกูไหมล่ะช่องพวกกูไม่ได้เป็นคนดีนะช่องพวกกูก็เต็มระบบเลื้อนๆอย่างนี้มาโดยตลอดนี่แหละ
เออ
นี่แหละ
เออ ก็โทรลุงลีกูมึงชอบมันเออก็โทรลุงลีขนาดกูยังควบคุม
มึงเห็นว่ากูเป็นคนดีเหรอ เออมึงเห็น มึงฟังกูไหมว่า
ไอ้คนดูกูไม่ได้เลยเออ
พวกกูก็เต็มระบบมากินเหล้าเต็มระบบโอ้ยเต็มระบบมาทุกอย่าง
เออถูกต้อง เออ ใช่
นี่แหละนี่แหละ
ทำไมครับพูดตลาดบนรับไม่ได้หรอ
แต่จะพูดดีไม่ได้พูดดีแล้ว
เออพูดดีรับไม่ได้หรอ
ไม่เคยมึงเห็นพวกกูแบบกูแบบมึงเห็นพวกกูเป็นคนดีไหม
เอ อ เออ
รักเมียแบบเนี้ยพวกกูก็เต็มระบบเต็มระบบมาโดยตลอดเอาดิ
เออ เออถูกต้องใช่
เหล้ายาปลาปิ้งผู้หญิงอะไรพวกกูเต็มมาหมดแล้ว
ปิ้งพวกกูเอาหมด
นี่แหละนี่แหละ
อิดจะเอา GTR เจจะเอาเบนซ์
มึงไม่เคยเห็นคลิปพวกกูหรอ มึงไม่ดู
พวกกูโชว์โชนยิ่งกว่าเสือสิงห์กระทิงแรดอีกไอ้บ้า มึงไปอยู่ไหนมา
กูไม่ได้ตลาดบนหรอก
ไอ้นุ้ยมันที่สุด
เออ
กูแค่โตแล้วไงกูไม่อยากมาเต็มระบบแต่ว่ากูเต็มระบบมาก่อน
ของอีโก้ครับ ยึดตัวเองว่าแรปเก่งแรป OG เลยถือตัวเองเป็นศูนย์กลางของโลก
มึงเอาได้หมดมึงไปย้อนดูคลิปช่องกูเลยว่ามันเต็มระบบแค่ไหนอะ
มึงก็ดูช่องแชทกูเอาละกันน่ะ
เอาไง มึงก็ไปดูไอ้เหี้ยปูบีเอาไอ้พายเปียกไอ้หยกเอาพีอาร์แต่เด็กก็เต็มระบบอะมามึงกูก็เต็มระบบกับมึง
พี่มาลีลองฟังเพลงพื้นต่างระดับหน่อยครับ
เราสนแค่
เดี๋ยว มึงเอากับกูอะเอากับกู
ไหนอะ ตลาดบนอยู่ไหนวะตลาดบนไปทางไหนวะไอ้เหี้ย
มันไม่เคยไงมันแก่แล้วไง
ถ้าพี่ตะกูตลาดล่าง ส่วนไอพีก็ตลาดมืดมืดสนิทจนมองไม่เห็น
โอ้ย เข้าโรงพยาบาลให้ไอ้เหี้ย กินยาเรื่อง <laughs>
ไม่ต้องแบบมึงจะดึงภาพไอ้กูไม่กูพูดเลยนะทั้ง่ไอ้สองพี่น้องนะมึงไม่คิดมึงแบบคิดว่ามึงจะดึงพวกกูลงมาแบบ
เสียเวลาเปลาๆ ผมว่านัดต่อยไปเลยจบมันจะได้หยุดเก่งในโซเชียล
เลื้อนๆอะไรเงี้ยภาพลักษณ์พวกกูดีอะไรเงี้ย มันคงกูคิดว่ามันคิดว่าภาพลักษณ์พวก
เออ เรา
นุ้ย
เราดี
ดี
ภูมิใจความเป็นอันเดอร์กราวด์ไม่ใช่
อ่ะแต่กูจะบอกให้นะกูก็เต็มระบบมาแล้ว
อืม
หยอไม่
มึงดูกูบอกเลยนะภาพลักษณ์กูไม่ได้ดี
ตอนนี้มาด่าคนอื่นตลาด
แต่กูเต็มระบบได้
เออ
ล่างนะ
หมดเลยกูดราม่ามาได้ทุกเรื่องเลยนะได้ทุกเรื่องเลยได้ทุกเรื่องบนโลกที่มึงคิดว่ามึงอยากจะเจออยากจะพูดอยากจะเหี้ยอะไรอ่ะ
อืม เออ
มึงจัดมาเลย
เออ
มึงจัดมาได้หมดทั้งอย่าง
ถ้าฟังคิดว่าคน
เออถูก
มึงจัดมาได้หมดเลย
ที่แต่งเพลงด่าเมียเก่า
เออ
เพราะว่า
ตบผู้หญิงเหยียดอิสลามพรากผู้เยาว์บิดตังคอนเสิร์ต
มึงจะไปบอกว่ากูแบบ มั่วผู้หญิงมีเมียหลายคนอะไรมึงเต็มระบบมาได้เลยนะเว้ยมาเลยมาเลย
เอ อ เออ เออ
มึงเอามาเลย
มึงเล่น
โชคโชนมาหมด
มึงเอามานี่มาเลย
ผิดไปแล้ว
แล้ว
มึงฟังกูนะกูไม่ได้คนดี
ไอเจไอนุ้ยมึงไม่เคยพวกพี่คิงมาลีสมัยก่อนเป็นไง
กูเป็นคนเหี้ย
พวกเอ555
เฮ้ยแม่งมันว่ะไอ้เฮีย พวกกูเอาหมดอ่ะแล้วยาเป่าปิ้งกูเอาหมดอ่ะ
ไอ้หงอกเฟียสติดปีกบินไปแล้วลูกพี่
กูก็มีถ่ายคลิปให้พวกมึงเห็นตั้งแต่แรกแล้วพวกกูก็เป็นคนหนึ่งที่กลุ่มหนึ่งก็
อืม
ใช้ชีวิตอะไอ้เหี้ยก็กูก็ใช้ชีวิตอะ
เออ
ก็เหมือนทุกคนนะก็กูใช้ชีวิตอ่ะมึง
ถูกต้อง
จะมาคิดว่าพวกกูอยู่สูงไม่ใช่กูก็อยู่ต่ำแบบกับพวกมึงนี่แหละมาเลยมึงเต็มระบบมาเลยมึงพูดมาได้เต็มระบบเลย
และอีกอย่างหนึ่งนะกูอยากจะบอกทิ้งท้ายด้วยนะมึงกับพี่น้องมึงอ่ะสองตัวบาทมึงอ่ะไปหาหมอ ดับแรกเลยนะ หัวมึงน่ะจิตมึงอ่ะ ป่วย เฮีย
เดี๋ยวไว้เพื่อนกูครับพี่แป๊บเพื่อนครับพี่
มีแต่หวีอะหวีแป๊บ ไอ้เฮีย
ไม่อยากให้พี่กูก้าวหลามเอาง่ายพี่คิงกับพี่ตาเหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนพิทบูอ่ะ
ถ้าเป็นมาสอนคนอื่นไอ้เฮียเอาเวลามึงสอนเขินเนี่ย
กูกูมองเกมนะ
มึงฟังนะ อะไรนะเพื่อน
บอกกูมองเกมว่าน่าจะเป็นแบบนั้นแหละมันคงคิดว่า มันไม่เคยเข้ามาอยู่กับพวกเราตอนที่แบบภาพลักษณ์แบบเต็มระบบอ่ะ
พี่ตา
มันคงคิดว่าภาพลักษณ์พวกเราดีไม่กล้ามาแลกกับมันนี่ มึงไปย้อนศึกษาพวกกูดีๆ กูได้ทุกอย่างเลยกูได้ทุกอย่างเลยกับพวกมึงอ่ะ
อยากเล่นสตาร์แต่อายุ
ได้หมดทุกอย่างอ่ะ
ทำไง
มึงเอาเรื่องอะไรมึงเอามาเลย
มึงก็ถามก็ดูกูดิเม้นซ้ายมือขวามือกูอ่ะ มึงแม่งมีค่าแค่ 10% ในช่องกูชิบหายเลยเฮีย ไปก่อนเลยเฮีย แล้วอีกอย่างนะมึงไปออกสัมภาษณ์อ่ะมึงออกสัมภาษณ์ มึงมีกี่ตัวเหมือนน้องมึงด้วยป่ะเนี่ย
มึงพูดได้ทุกอย่างเลยมึงพูดไปเลยมึงใส่ความเข้าไปอีกก็ได้มึงใส่แบบมึงรู้มา10มึงใส่ไป100ใส่2ไป200มึงใส่ได้เต็มที่เลยเว้ยมึงจะเอาเรื่องอะไรมึงใส่กันไปเลยมาเลยมึงเอาเต็มระบบเลย
ไลฟ์ดูไว้นะครับ
อยากให้เยี่ยแค่ไหนก็จัดมา
เอาง่ายไปดูคลิปช่องกูซะนะลองไปหาดู ว่าพวกกูก่อนจะอยู่จุดเนี้ยพวกกูก็เต็มระบบมาก่อน
ถูก
ไม่ใช่เป็นคนดีมึงมาเต็มระบบเลย
ถูก
เอาเรายำปั๊บปิ้งมาเลย เอาผู้หญิงเอาแบบพวกผิด
เห็นบอกกูมีเมียสอง เอามาเลย
เดี๋ยวกูไม่เคลียร์เองเดี๋ยวกูไม่เคลียร์กับเมียเองมึงพูดออกมาเลย เอามาเลย
มึงบอกมึงบอกว่าพวกกูตลาดล่างเนี่ยคนดูกูตลาดล่างมึงเอาตลาดบนก็ตลาดล่างมาลองกูไหมล่ะเนี่ยเขาโหวตให้มึงแค่ 10%เนี่ยตลาดล่าง
มึงฟังนะเดี๋ยวกูเนี่ยกูก็เป็นตลาดล่างกับมึงได้กูอยู่ในทุกตลาดเลยเว้ยพวกกูก็ผ่านมาทุกตลาดไม่ว่าจะตลาดบนตลาดล่าง อ่ะโอเค
ผ่านเดียวตลาดนั้นน่ะ
ตอนนี้ไม่มันอาจจะคิดว่าเราแบบโอเคตลาดแบบเราแบบผู้ดีอะไรเงี้ยมันเข้ามาทีหลังมันคงคิดว่าไอ้พวกที่นี่เป็นผู้ดีว่ะคงไม่อยากมาแลกกับเรา ก่อนกูจะผู้ดีเนี่ยมึงศึกษากับพวกกูดีๆก่อน
ถูกต้อง
กูไม่ใช่แบบจะมีเรื่องชู้สาวแล้วแบบจะไปออกเป็นผิดแบบตามแบบผู้ดีเขานะ ได้มาเต็มระบบเลยมีรูปที่อะไรเอามาเลยกูชอบ มึงมีรูปอะไรที่แบบพวกกูผิดศีลธรรมอ่ะมึงเอามาเลย เอามึงใส่เข้ามาอีก
คนเรื่องเยี่ยมมึงก็ใส่กันเองทุกวัน
P9D ไม่ออกมาตอบโต้ตอนนี้ก็เพราะหน้ามันตอบหมดแล้วไอ้เหี้ยถูกต้องเมนนี้แม่งถูกใจอ่ะเอาไปหนึ่งเอาไป2ไลค์
มันมุดหัวออกมาล่าสุด
กูก็บอกเลยมันสนุกดีมันทำให้ผมแบบ
อืม
มันอาจจะทำให้ผมสนุกอ่ะ
เรียกว่านั่งคุยหนังเมื่ออยู่สองคนน่ะ
สนุกสนุกสนุก ขอแบบเต็มระบบอ่ะขอแบบเต็มระบบจริงๆอ่ะ
ขอแบบทุกวันน่ะ
ก็นั่นแหละก็ก่อนที่มึงจะมันไอ้นี่กับพวกกูเนี่ยไปศึกษาพวกกูดีๆไปย้อนช็อกคลิปพวกกูดีๆว่าพวกกูอะ ภาพลักษณ์เป็นยังไงภาพลักษณ์กูไม่ได้ดีแบบที่มึงคิดเต็มระบบมาได้เลย
อืมบอกไอ้บอกว่ากินเหล้านอก
มึงเต็มระบบมาได้เลยกินเหล้ายาปลาปิ้งเต็มตั้งแต่เด็กกันแล้วเอาเลย
กินเหล้าหน้ากล้อง
เอาเลยเอาสิ
แล้วมีกูเห็นแบบมีเด็กแคมป์บอกว่าอะไรนะแล้วไปติดตามคนประเภทแบบนี้ได้ไงคาบมีดออก stream กินเหล้าออก stream โอ้โหเฮีย
ใครเอาไอ้นุ้ยไปเทียบกับพี่
สภาพ
ก็มึงฟังนะพวกกูพวก
ยังโอมวะ สภาพมันต้อง
ก็เต็ม
กูแบบ
เทียบ
ระบบไง
เต็มระบบไง
กับไอ้ยังเจ
เต็มระบบ
มึงฟังนะเพื่อนกูมีเมีย2 คน มึงว่าเต็มระบบผิดศีลธรรมขนาดไหนมึงก็เอามาเล
กูไปดูโพสต์ พวกปลดมันลง
โอ้
ย
ปกติไลค์หลักร้อย พอพี่กูมีประเด็นแม่งเอาไปแขวนไลค์หลักพัน
มึงเอามาเลย มึงเอามาเลยเต็มระบบเลย
ถูก
ไอ้เบสไว้ก่อนเลยใครมีข้อมูลชื่อธนาคารแจ้งได้เลยนะครับ
มึงเอามาอีก มึงเอามามึงเอามาเลยมึงเอามาเต็มที่เลย มึง
เออ
ผมสืบได้ยังทะเบียนราษฎร์
จะเอาเรื่องเหี้ยอะไรมาก็ได้เมื่อกูต่อยแม่
แม่งทุกคนก็ยังเฮอ่ะ
อยากเห็นออกโหนกระแสครับ
มึงดูดิ
อันนี้ล้อเล่นนะ
ทุกคนยังเฮ
จาย
นี่ล้อเล่น
อ่ะ
นี่ล้อเล่น
ไม่ไอ้ที่มันกูง้างแม่ก็บอกว่าอะไรนะดูมันทำดิดูมันทำโอ้โห
พี่ตะไอเจมันบอกพรุ่งนี้
ชั้นสูงเขาดูกันออกไอ้น้อง
มันจะโพสต์รูปพี่ตอนที่พี่โง PR ที่พัทยาแล้ว
เอ อ
ไม่ใช่แบบนั้นมันก็คงคิดว่าเราอยู่สูงเราแบบภาพลักษณ์ตอนนี้ภาพลักษณ์เราดีไง
พี่ให้ PR นั่งบนตักแล้วโซ
อืม
เราโตแล้วไงเราเป็นภาพลักษณ์ก็ดูภาพลักษณ์ตอนนี้ดีแต่ว่า กูก็เต็มระบบได้เหมือนกัน มึงเอามาได้เลย
ไหนดูดิ
เอามาได้เลย
อืม ไม่และอีกเรื่องหนึ่งนะอีกเรื่องหนึ่งที่กูชอบอ่านมากเลยคือเรื่องรู้อะไรปะ เรื่องเก้าอี้กูเนี่ยเห็นแต่บูลลี่จริงๆเลยแบบในคอมเมนต์น่ะในติ่งมันน่ะ เห็นแบบมาเม้นในโพสต์ของผมมาบอกให้เปลี่ยนเก้าอี้บ้างนะเปลี่ยนเก้าอี้บ้างนะไอ้เหี้ยกูนั่งเก้าอี้ตัวนี้แล้วเป็นเหี้ยอะไรวะกูถามดิมันเป็นอะไรมันนั่งหัวพ่อมึงเนี่ยมันไปอยู่บนหัวพ่อมึงเนี่ย นะ ไอ้แฟนตัวยงอะไอ้ที่แบบว่ามาเม้นในช่องผมนะ ของมันอะ
แรปมีแต่เดิมเดิมเรื่องเงินเรื่อง
กูงงชิบหายเลยเก้าอี้ก็ตูดก็ตูดกูเก้าอี้กูไม่ได้ยืมมึงมานั่งเลย
อีเรื่องเย็ดเหเจริญเจริญเด้อวงการเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
เออมึงรวยมึงก็นั่งของมึงไปทัวร์กูจนกูอยากนั่งเก้าอี้นี่ทำไม
ขายแม่จนดังมีอยู่จริง ลั่นสักสองทีไก่มาลีเฮีย
เอ อขายแม่ยังไงล่ะขายแม่ยังไงล่ะขายแม่จนดังมีอยู่จริงก็จริงไงครับก็เรื่องจริงทุกวันนี้ไง
น้อยไอ้สัตว์พี่กู
ก็เรื่องจริงไงจนถึงทุกวันนี้ไง
ต้องช่วยกัน
ซื้อคอนโด
ก็เป็นเพราะแม่ผมเออ
จะทำไม
ก็แม่ผมยังบอกเลยว่าเขาไม่ได้มาฆ่ามาแกล้งแม่สักหน่อย
อ่ะ
อยากเห็นออกโหนกระแสครับ
เออ
เอ
จาย
ลูกกันก็ต้อง
อ
ก็นี่ไงมึงฟังกูนะ
ช่วยเหลือกันทำมาหากินเนาะ
ก็เต็มระบบกันไปไง
เงินที่ด่าแม่ผมก็เอาไปให้แม่
สุดท้ายแล้วแม่
เจมาเถอะพี่กูอาตะชบาแก้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
แล้วถามหน่อยแม่แหม่ม มีชีวิตสบายไหมก็สบายก็ใจ
โตตานุ้ยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยังเจพ่น
เขาไม่เห็นได้เดือดร้อนกับพวกมึงเลย ดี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 มาก
พี่คิงให้คอนโดพี่หญิงสุดยังอ่ะ
ดีมาก ดีมาก ขอบคุณนะครับ
เนี่ยมึงเล่นอย่างเงี้ยเอามึงเอาแบบอย่างเงี้ยแหละดูดิมันจะเอามึงพูดมันจะเหลืออะไรอีกอะ มึงก็เห็นพวกดาราหรือว่าพวกแบบภาพคนที่ภาพลักษณ์เรียนนี่ไม่ได้ว่านะหมายถึงว่าแบบเวลาเขาแบบมีภาพมีเรื่อง
ฟังไปฟังมา
อืม
เสียๆเนาะเขาก็จะแบบมีไปออกโหนกระแสหรืออะไรเงี้ยเก็ตปะ
แฉคนอื่น
แบบชู้อะไรเงี้ยนี่มาเลย
อืม
ตาคิงเกษียณพ่อแม่ไปนานละหา
ชู้สาวมึงเอามาเลย
อืม
กูพร้อมทุกอย่าง
ตัง จนใช้ชีวิตได้สบาย
มึงเอามาเล
ส่วนอีกฝั่งไม่ใช่ยังขอตัง
ย มันก็รู้เยอะนะเรื่องของกูอ่ะมันก็รู้เยอะ
พี่มาลีครับ
เรื่องชู้สาวอ่ะ เอามาเล
บอกพี่คิงให้ดูสตอรี่ในไอ
เออจริงนะ
ยเอามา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 
จีที่ผมแท็กหน่อยครับ
พี่มาลีพี่มาลีครับบอกพี่คิงดู story ที่ผมแท็กใน อะไรวะ มีเฟซน้องมันอะเขาบอกไปดูหน่อย
อะไรวะ
โอ้เหนื่อยไหวเฮีย เติมน้ำแป๊บ แม่ผมไม่เห็นเดือดร้อนเลยวะไอ้เฮียนี่เดือดร้อนแทนแม่กูเองเว้ยเฮ้ยไอ้เฮียกูงงเอาเวลาเดือดร้อนแทนแม่กูนะไปดูตัวโคตรพ่อโคตรแม่มึงเองเถอะไอ้เฮีย
เออ
โคตรพ่อโคตรแม่มึงอะเอาตรงๆนะกูยังไม่ก้าวก่ายเลยนะไอ้
ก้าวไกล
ก้าวก่ายเออ เอาไปเลี้ยงดูโคตรพ่อโคตรแม่มึงเถอะน้อง ใช่ก็เป็นพ่อแม่ผมไงก็ทำให้ผมจนมีทุกถึงทุกวันนี้ ผมก็พูดตรงๆอ่ะเออ
ได้ยังไงอ่ะ ก็มีได้ยังไงอ่ะ จะเอาเพราะอะไรอีกอ่ะ
ก็ตอบให้แล้วนี่ไงเอาอะไรอีก เออขายแม่จนรวยขายตรงไหนวะขายยังไง ผมขายแม่ตรงไหนแม่ไปขายสิแม่ไปขายสิเหรอ
ด่าคนอื่นหาตังเอาตัวรอดก็มีอยู่จริง
แม่ง
โอ้โห
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมลีคิง
มันดีวะ
มึงยังรู้น้อย
อืม
แต่พวกกูเต็มระบบขนาดไหนอะมึงฟังนะพวกกูไม่เคยเนรคุณคนเว้ย
ไอ้สัตว์ ที่กูซื้อคอนโดให้เด็กด้วยไอ้ควายไอ้
นั่นแหละแต่พวกกูเต็ม
ถูก
ควาย
ระบบนะพวกกูไม่ใช่ไม่เต็มระบบนะ เอามาทุกอย่างเลยเว้ยน้องเอ้ยพี่ผ่านมาทุกอย่างแล้วน้องจะพูดอะไรน้องพูดเลย
อืม
เอาสิเอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เออมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมขอเยอะหน่อยเยอะๆหน่อย
ขอเยอะๆหน่อย
เนี่ยพวกเนี่ยคนดูมึงกว่าคนเนี่ยเต็มระบบเนี่ยเขาก็เต็มระบบพร้อมเต็มระบบกับมึงอยู่เนี่ย
ฟังนะมึงจะเอารูปหลุดเหี้ยอะไรมึงเอามาเลยพวกกูพร้อมรับพวกกูพร้อมรับทุกอย่างเลยมึงเอามาเลย
<laughs>
มึงเอามาเลย
กูอยากโดนเต็มระบบอ่ะกูอยากโดนเต็มระบบอ่ะ
ถามมันดิเคยออกไทยรัฐแบบกูเปล่า
เฮ้ยขอบคุณครับณัฐพัฒน์ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับนี่ต้องกลับด้วยครับขอบคุณครับ
รักพี่ตานะคะ
ขอบคุณครับ
บายเพลง X พี่คิงก็ทำให้ผมมีถึงทุกวันนี้
โอ้โห นี่ไง ปันเอ็กขอบคุณครับน้องขอบคุณครับขอบคุณครับน้องขอบคุณครับขอบคุณ
ไม่สวยเลยกันชาวเนาะ
ที่เก่าๆแต่มันทำให้มีบ้านมีรถแม่มีชีวิตดีคนด่าละมีไร
ครับ 500 ขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ยขอบคุณครับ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  ขอบคุณครับน้องขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก้อนสุดท้ายครับ
แต่ข้อเสียอย่าง
โอ้โห
อยากให้พี่คิงเห็นสตอรี่ใน
เดียวที่กูมานั่งด่ากับมึงเนี่ยกูไม่มีเวลาทำงานแล้วเนี่ย
<laughs>
IG ที่ผมแท็ก
เหี้ยคุยต้องมานั่งวนลูปชีวิตกับแม่งอยู่เนี่ย
ก่อนสุดท้ายครับอยากให้พี่คิงเห็น story ใน IG ที่ผมแท็ก
พวกโพสต์แล้วลบมันไม่เขินอ่อวะ
จะเล่น IG
พี่ชายผมไม่ได้ได้จี
เล่นแล้วเดี๋ยวนี้จะเล่นแล้ว
ไปไม่ได้เล่นเล่นเล่นอยู่เล่นอยู่ อะไรกูมาวะ
พวกโพสต์แล้วมันไม่เขินหรอวะไม่ไอ้พวกประเภทแบบเนี้ยผมจะพูดต่อหน้าคนดูเลยนะ
มึงเคยมีคน
ไอ้พวก
เกมกูแท็ก
ส่ง
แบบเนี้ยมันเข้าด้วย
ไอจียังไงอะ
SMS ใน
กันได้
อะไรนะ
โทรทัศน์บอกรักแม่เหมือน
ประสาทเหมือนกัน
ดูในข้อความเลย
กูป่อ
ประสาทสมองเซลล์มันตรงกันไงตรงรุ่น พี่กับน้องกันไง แต่ก่อนพี่มันจะชอบด่าน้องแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวนี้มัน buddy กัน มี
อะไรนะมันอะไรนะ
buddy เดี๋ยวนี้พี่น้องเขาดูโอกันแล้วแต่ก่อนเขาจะมีพี่จะด่าน้อง
ฟังนะพวก กูเต็มระบบอะแล้วยังไงแต่คนรอบตัวกู
พี่ชอบเอาน้องไปโพสต์ด่า
มีแต่ของมีแต่คนดีๆกูงงว่าพวกกูเต็มระบบแล้วทำไม
เอ อ
กูไม่ขอไรมาก
พวกกูถึงได้ดีแต่พวกกูเต็มระบบนะ
ตะมึงโทร
เออ
พวกกู
หาแม่
น้องๆกู
ไม่ได้ไม่เต็มระบบนะ
แหม่มหน่อยว่า
เอ
พวกกูเต็มระบบแบบคน
อ
ภูมิใจในตัวมึงไหมที่ตัว
ใช้ชีวิตปกติอะเหมือนคน
อืม
มึงทำอยู่ทุกวัน
ทั่วไปอะ
ถูก
นี้
ใช้ชีวิตให้เป็นการใช้ชีวิตอะจบไหม
เอ อถ้ากู
เต็มระบบมาแล้ว
เอาจริงๆนะถ้ากูไม่ดีจริงมันโอ้โหกูอยู่มากี่ปีวะอันนี้กูไม่ได้แบบอันนี้ตัวเองนะกูอยู่มากี่ปีแล้ววะยัดแม่
ไม่ดีพวกเราใช้ก็พวกเราใช้ชีวิตแบบคนปกติไง
เออ เออ
ก็แบบเต็มระบบไงกินเที่ยวอะไรก็ทั่วไปอะ
ถ้ากล้องไปไห่นุ้ยมึงจะทำยังไงวะตะ
อืมเออ
เอาให้ดูมาตลอดมึงไปดูดิมึงฟังกูนะมึงไปดูนะในช่องกูหรือช่องตาก็
เพื่อนเลิฟ
อืม
กินขี้ปีนอนมาโดยตลอดอะแล้วยังไง
เออ อืม
ก็เต็มระบบมาแล้วหมดแล้วทุกอย่างไงผ่านมาทุกอย่างจะเอาอะไรอีก
อืม ถูก
จะเอาอะไรกูอีก